ทุกคนย่อมมีความฝันพี่น้อง ลุงสันก็บอกฝันให้ไกลไปให้ถึง ฝันให้ไกลไปให้ถึง อีกแล้วพี่น้องอีกแล้วลุงสันต์พาแซ่บพาพี่พาน้องมาแซ่บๆอีกแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำปลาร้า แล้วก็ปลาทูเมี่ยงปลาทูพี่น้องแต่ว่าบ่ได้คิดน้ำจิ้มถั่วตัดให้พี่น้องใหม่ น้ำจิ้มสูตรใหม่ของลุงสันต์พาแซ่บสูตรพิเศษ สูตรเด็ดของลุงสันเลยพี่น้องพาพี่พาน้องมาแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง ปลาทูสี่ตัวมีตัวใหญ่ อย่างนี้ครับไม่เรียกว่าสวยครับ อย่างนี้คือเรียกว่าตัวใหญ่ ถ้าสวยหนามันตรงครับพี่น้องหนามันหักมันก็เรียกว่างาม โอเคพี่น้องเนาะพอกันตอนกินพี่น้อง แซ่บๆเลย สวัสดีครับลุงสันต์พาแซ่บ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว พาพี่พาน้องมาแซ่บๆกับลุงสันต์พาแซ่บพี่น้อง กินเมี่ยงปลาทูพี่น้องมีผักแกล้มกับผักสลัดผักกาดขาว แล้วก็ ใบโหระพาพี่น้อง ขนมจีนพี่น้องเส้นเต้นดึงๆเลยพี่น้อง มาแซ่บๆนัวๆกับลุงสันต์พาแซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่หลายยาห่างมานานได้กินพี่น้อง ปลาทูอย่างนี้ก็ตัวใหญ่พี่น้องบ่มันสวยถ้าสวยหัวตรงๆพี่น้องหน้ามันหัก เอาเลยพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ของลุงสันต์พาแซ่บ มาแซ่บๆกับลุงสันคือเก่าเลยพี่น้อง เมี่ยงปลาทูบ่ได้กินหลายมื้อพี่น้องบ่ได้กินโดนมาหลายมื้อโดนแล้ว คำแรกแห่งมัน เพื่อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อ ขอบคุณกับผู้หลายเด้อพี่น้องทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ลุงสันขอบบุญขอบคุณหลายๆน้ำจิ้มสูตรใหม่ของลุงสันพี่น้อง หืมพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง น้ำจิ้มก็สุดยอดปลาปลาทูก็สดพี่น้อง น้ำจิ้มก็แซ่บหลาย ปลาก็แซ่บนุ่มกินกัน เส้นเหนียวนุ่มพี่น้อง น้ำจิ้มก็สุดยอดอลังการ เด้อพี่น้องมาเด้อ ไผก็นั่ง กำลังกินข้าวพี่น้องแซ่บๆไปพร้อมกันเลยกับลุงสันพี่น้อง ห่อครับยังไง แซ่บนัวกันโลด โอ้หายใจไปส่งเลยพี่น้อง ปกติไอ้ กะเฮ็ดแจ่ว เอิ้นถั่วตัดพี่น้องแต่มีลุงสันเอาน้ำจิ้มสูตรใหม่มา ให้มันแซ่บกว่าเก่าเอามันแบบว่าแซ่บแป๊ะตายพุ่นน่ะ ข้าวปุ้น บ้านผมเอิ้นข้าวปุ้นนะพี่น้อง ข้าวปุ้นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีน บางคนเอิ้นขนมจีนบางคนเอิ้นขนมเส้นแต่อยู่บ้านเอิ้นข้าวปุ้น หลังจากเลิกการเลิกงานมาพี่น้องพาพี่พาน้องมาแซ่บๆเลยมื้อนี้ โอ้คำนี้พี่น้องคำเนี่ยเข้าปากได้บ่ ถูกกำลังแรงใจพี่น้องถูกคอมเมนต์ถ้าลุงสัน คอมเมนต์ในลุงสันบ่ได้ตอบหรือว่าตอบบ่ทันตอบช้าแหน่ก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเพราะว่าลุงสันยากนำเฮ็ดงานพี่น้อง เปลี่ยนแต่โทรศัพท์ไว้เดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นไล่ออกพี่น้องสิบ่มีงานเฮ็ด หรือว่า ไผสิได้ออกขายของ เจ้าของร้านเพิ่นพี่น้องลุงสันรับจ้างเพิ่นเด้อพี่น้อง ทำทำหน้าที่ เจ้าของดีที่สุดพี่น้อง เวลาว่างก็มา เก็บคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย งานคืองาน แยกแยะออกพี่น้อง ทุกคนย่อมมีความฝันพี่น้อง ลุงสันก็บอกฝันให้ไกลไปให้ถึง ฝันให้ไกลไปให้ถึง ฮอดครึ่งทางเรือล่มก็ยังว่าได้ไปอยู่พี่น้อง ชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นรนต่อไปพี่น้อง เฮ็ดหยังมีความความหวังเบิดพี่น้องเอ้ย บ่หวังน้อยก็หวังหลาย เป็นยังน้อพี่น้องไผอยู่ต่างจังหวัดไหนพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวยัง ออกพรรษาแล้วเจ้าแล้วเกี่ยวเขาดอลมวีวีแล้วบ้านเฮาพี่น้อง แต่หม่องลุงสันอยู่นี่มันมีลมอยู่พี่น้อง แต่ว่าอากาศก็ บ่ร้อนแรงพออยู่ได้ บ้านเฮาก็เกี่ยวข้าวดอพี่น้อง อยากข้าวใหม่พี่น้องมากินข้าวหลามเนาะคือแซ่บ ปลาทูหม่องมันแซ่บพี่น้องตาเนี่ย พี่น้องทำยังไงเพื่อนเด้อ ลุงสันกินเบื่อทุกคนทุกคนพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ของลุงสันพาแซ่บมาแซ่บๆน้ำกัน อืมพี่น้อง ขนมจีน เส้นแบบว่าเด้งดึงดึงดีครับพี่น้อง โหระพาใส่หน่อยพี่น้องจะหอม พี่น้องเพื่อ เอฟ ซี ของลุงสันถูกทุกคนในพี่น้องเด้อแซ่บๆกับลุงสันคือเก่าล่ะ อย่าลืมพี่น้องเด้อ ลุงสันพาแซ่บ มักกะกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้กับลุงสันพาแซ่บ คือเก่าเลยพี่น้อง กดติดตามไว้พี่น้อง ว่าคลิปหน้าลุงสันสิพากินหยังพาแซ่บหยัง คลิปนี้เก่าสนุกเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ